การลดหย่อนภาษีบุคคลธรรมดาปีภาษี 2568 ซึ่งจะยื่นในต้นปี 2569 มีรายจ่ายประเภทใดบ้างที่สามารถนำมาใช้ลดหย่อนภาษีได้ จะย่อแล้วย่อยอีกให้ฟังค่ะ กรมสรรพากรกำหนดให้คนไทยที่มีเงินได้เกิน 120,000 บาทต่อปี มีหน้าที่ต้องยื่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา แต่จะเสียภาษีหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับรายได้สุทธิของแต่ละคนนะคะ ส่วนรายการลดหย่อนภาษีที่สามารถช่วยทำให้รายได้สุทธิลดลง และเสียภาษีน้อยลง มีหลายรายการค่ะ เช่น หมวดค่าลดหย่อนพื้นฐาน หมวดค่าลดหย่อนภาษี กลุ่มประกัน เงินออม และการลงทุน หมวดค่าลดหย่อนภาษีกลุ่มเงินบริจาค หมวดค่าลดหย่อนภาษีด้วยมาตรการของรัฐค่ะ ย่อแล้วย่อยอีกวันนี้มีรายการลดหย่อนภาษีที่ควรรู้มานำเสนอค่ะ หมวดเงินบริจาคเพื่อการศึกษา กีฬา พัฒนาสังคม และโรงพยาบาลรัฐ ลดหย่อนได้ 2 เท่าของเงินบริจาคจริง แต่ไม่เกิน 10% ของรายได้หลังหักลดหย่อนภาษีนะคะ หมวดค่าลดหย่อนภาษีกลุ่มประกัน เงินออมและการลงทุน เช่น กองทุนรวมไทยเพื่อความยั่งยืนหรือไทย ESG นำมาลดหย่อนภาษีได้ 30% ของเงินได้ที่ต้องเสียภาษีตามที่จ่ายจริง สูงสุดไม่เกิน 300,000 บาทค่ะ กองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพหรือ RMF นำมาลดหย่อนภาษีได้ 30% ของเงินได้ที่ต้องเสียภาษีตามที่จ่ายจริง สูงสุดไม่เกิน 500,000 บาท กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ กองทุนสงเคราะห์ครูโรงเรียนเอกชน นำมาลดหย่อนได้ 15% ของเงินได้ที่ต้องเสียภาษีตามจำนวนที่จ่ายจริง สูงสุดไม่เกิน 500,000 บาท กองทุนการออมแห่งชาติหรือกอช.นำมาลดหย่อนได้ตามจริงสูงสุดไม่เกิน 30,000 บาทต่อปีค่ะ หมวดค่าลดหย่อนกลุ่มกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐ เช่น มาตรการส่งเสริมการติดตั้งโซลาร์รูฟท็อปในบ้านอยู่อาศัย ลดหย่อนได้ไม่เกิน 200,000 บาทตามที่จ่ายจริง สิทธิการลดหย่อนภาษี 1 บุคคลต่อ 1 มิเตอร์ต่อ 1 ระบบค่ะ มาตรการเที่ยวดีมีคืน สามารถใช้ได้กับค่าที่พัก และค่าบริการของร้านอาหาร ใช้สิทธิ์ภายในวันที่ 15 ธันวาคม 2568 นะคะ ซึ่งค่าใช้จ่ายท่องเที่ยวเมืองหลัก ลดหย่อนได้ 1 เท่า ท่องเที่ยวเมืองรอง 55 จังหวัด และพื้นที่บางอำเภอในจังหวัด 15 จังหวัด ลดหย่อนได้ 1.5 เท่าค่ะ สามารถดูรายละเอียดได้ในคลิปย่อแล้วย่อยอีก เที่ยวดีมีคืน ลดหย่อนภาษี 1.5 เท่า สูงสุดไม่เกิน 30,000 บาทได้ค่ะ